สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ โดยวันนี้นะคะครูก็จะมาแนะนำนักเรียนนะคะ การทำภาพเคลื่อนไหวนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Gif Animation นะคะ โดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะ ก็มีคุณสมบัติในการทำภาพเคลื่อนไหวอย่างง่ายนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ โดยไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Open นะคะ เราก็จะเลือกภาพนะคะที่ ใช้นะคะในการ ทำภาพ Gif Animation นะคะ ใน คลิปนี้นะคะครูก็จะใช้เป็นภาพรูปจริงนะคะ โดยรูปจริงของครูเนี่ยก็คือมีการ ผ่านการ retouch แล้วก็ die-cut ภาพมาแล้วนะคะ นักเรียนถ้าเกิดว่าจำขั้นตอนไม่ได้นะคะ ก็ไปดูคลิปต้นๆนะคะ ที่ครูทำไว้นะคะ พอได้ภาพนะคะที่เรา retouch แล้วก็ die-cut มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะตั้งค่าไฟล์นะคะ โดยไปที่ ไฟล์แล้วก็ new นะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลือกนะคะขนาดของภาพนะคะ ที่เราจะทำเป็นภาพ Gif Animation นะคะครูก็จะใช้เป็นภาพเล็กๆแล้วกัน เพราะว่า ขนาดของมันก็จะได้ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เวลาที่ ขึ้นแสดงนะคะบนเว็บหรือว่า บนหน้าจอนะคะ มันก็จะได้ไม่หน่วงเกินไปนะคะ คือความ กว้างนะคะเท่ากับ 370 นะคะ แล้วก็ความสูงเท่ากับ 320 แล้วก็ resolution เท่ากับ 72 นะคะ แล้วก็เป็นโหมดสี RGB นะคะ เราก็กดสร้างขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็นำรูปภาพนะคะที่เราถ่ายภาพไว้เป็น 2 ช็อตนะคะ จริงๆนักเรียนจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เป็น หลายๆช็อต แต่ว่าก็คือค่อยๆขยับนะคะ หรือเปลี่ยนท่าทางนะคะ หลายๆท่าทาง แล้วก็เอามารวมกันนะคะ มันก็จะได้การเคลื่อนไหวที่ดู smooth มากขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะใช้เครื่องมือ move นะคะ move รูปที่ 1 นะคะ ไปอยู่ ที่นี่ก่อน ในพื้นที่ทำงานที่เราสร้างไว้นะคะ move ไป มันก็จะสร้าง layer ใหม่ให้เรานะคะ อัตโนมัติปึ๊บ ก็ย่อภาพนะคะ ให้เล็กลง ประมาณนี้นะคะ คือเราก็จะเหลือขอบไปนิดนึงนะคะสำหรับการใส่ ขอบหรือใส่แสงเงานะคะ เราก็จะไม่ใส่ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกภาพที่ 2 นะคะ เอามาใส่ก็คือภาพนี้ปึ๊บ แล้วก็ลากมา Ctrl T นะคะ จะเป็นการย่อขยายภาพนะคะ ปรับสเกล แล้วเราก็มาซ้อนกัน นักเรียนอยากจะให้มันเป็นลักษณะแบบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าเล็กลงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ทำให้ตัวใหญ่ตัวเล็กแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างง่าย ทีนี้นะคะสองภาพนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถปิดไปได้เลย เราก็ Ctrl บวกขึ้นมานะคะ เราจะไม่งงนะคะ อันนี้คือ layer 2กับ layer 1แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งนะคะ layer ที่ 1 กับ layer ที่ 2 นะคะ ก็คือตัววัตถุที่เป็นตัวแบบนะคะ ที่เราเอามาทำภาพแอนิเมชันนะคะ เราก็ปิดตา layer ที่ 2 ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราไปที่ Effect นะคะ ก็คือ FX ตรงนี้นะคะ ด้านล่างของ Layer นะคะ ก็คือเราจะใส่ Effect นะคะให้กับ Layer ของเรานะคะ โดยการกดเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะมี Effect ต่างๆ เยอะเลยนะคะ ซึ่งครูจะใส่นะคะที่เป็น Stroke กด Stroke ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นขอบสีดำๆแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้โดยการกด Color ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราอยากใส่ นะคะ แล้วก็จะชอบสีขาวๆ ก็กดโอเค พอเป็นสีขาวปุ๊บนะคะ พื้น background มันเป็นสีขาวเรามองไม่เห็นเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะ ปิดตา background ได้นะคะ โอ้โห ใหญ่บึ้มเลยนะคะ เราก็ double click ค่ะ แล้วก็ปรับให้เล็กลง นอกจาก Layer Style ตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นเอฟเฟกตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำให้เป็นรูปแบบอื่นได้ เช่นการใช้ Drop Shadow นะคะ ก็คือการใส่แสงเงานะคะ หรือว่าการใส่ Inner Glow นะคะ หรือว่า Inner Shadow ต่างๆ หรือว่าพวกนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะลองกดได้ Layer ที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็แต่ละอันเนี่ยวิธีการใช้นะคะ ก็คือเราก็ต้องไปปรับตรงด้านข้างนะคะ ก็ กดโอเคได้เลย ต่อไปนะคะ layer ที่2นะคะ เราก็จะใส่เหมือนกันนะคะ โดยไปที่ FX นะคะ Layer Style นะคะ ของเราก็ไปที่ Stroke เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ใส่สีขาว กดโอเคนะคะ แล้วก็ปรับไซส์เมื่อกี้มันเป็นอยู่ที่ขนาดที่ 9 นะคะ อันนี้ภาพใหญ่ก็เป็น 10 ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เราได้แล้วปึ๊บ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 นะคะ 2 ภาพนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะไปกดนะคะในส่วนของ new layer พอเราสร้าง layer ใหม่แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะวาดนะคะของน่ารักตกแต่งนะคะ ภาพ GIF Animation ของเรานะคะ ใครจะเอารูปภาพนะคะที่มีอยู่ในโลกออนไลน์ที่เขาแจกนะคะ เราก็เอามาใส่ได้นะคะ แต่ว่าการที่เขาแจกเนี่ยนะคะ บางทีเขาก็จะมีจุดประสงค์ของเขาก็คือว่าห้ามทำเพื่อการค้าหรือว่าอะไรนะคะ นักเรียนก็ต้องศึกษาในเรื่องของ Creative Commons ตรงนี้ให้ดีๆนะคะ ว่าแต่ละภาพที่เขาให้ใช้เนี่ยให้ใช้เพื่อจุดประสงค์ใดนะ งานของเราเนี่ยไม่ขัดต่อจุดประสงค์เนี่ยนักเรียนก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะคลิก Layer นะคะ แล้วก็วาดเองนะคะ ไปที่ Brush แล้วก็เลือกนะคะ สีที่เราจะใช้ เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ ครูก็วาดไปเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนโทนสีนะคะเป็นสีอื่นๆ แล้วก็กดโอเค สร้าง layer ใหม่นะคะ ต่อไปเราก็สร้าง layer ใหม่นะคะ เพื่อที่เราจะวาดกล่องข้อความนะคะ ให้กับชิ้นงานของเรานะคะ เราก็ใช้ brush นี้ก็ได้นะคะ ก็ใช้ brush แล้วก็เลือกสี ปรับหัวแปรงให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ในที่นี้นะคะเราเลือกที่เป็นเหมือนแบบฟุ้งๆนะคะ หรือว่าเป็น brush รูปแบบอื่นก็ได้นะคะ เป็นแบบปลายพู่กันนะคะ ที่ใช้แบบหลากหลายก็ได้ Ctrl T นะคะ แยก layer แล้วก็หมุนองศาให้นิดนึง หรือจะให้ทับไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เขาไปอยู่ด้านหลัง ลาก layer ลงมาด้านล่าง แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ สร้างนะคะ layer ข้อความนะคะ โดยคลิกที่ตัว T นะคะ ข้อความนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ได้เลยค่ะ ลากแบบนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมก่อน ลากกรอบให้มันนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความ ปรับขนาดตัวอักษรนี้นะคะ แล้วก็ปรับความหนานะคะ ตัวบาง ตัวเอียงนะคะ ของแบบตัวอักษรนะคะ แล้วก็เลือกลักษณะตัวอักษรที่เราจะใช้นะคะ เปลี่ยนสีนะคะ เราจะเอาคำนี้นะคะ ไปใช้กับ layer ที่1นะคะ แล้วก็ พิมพ์อีกหนึ่งข้อความค่ะ กด Shift Enter นะคะ เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับ มันก็จะดูรกๆรุงรังตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่มันขยับเนี่ยนะคะ เราก็จะให้มันแสดงแค่ บางข้อความแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาตกแต่งตัวอักษรกันนะคะ ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ปิดตาไว้อันนึงนะคะ แล้วเราก็ จะตกแต่งทีละ1อันนะคะ โดยไปที่ Layer Style นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่ Drop Shadow เพื่อให้เขาเกิดเงานะคะ เกิดเงาขึ้นมา เราก็สามารถปรับเงาให้มันจางลงนิดนึง เพราะภาพของเราเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เข้มมากนะคะ แล้วเราก็กดโอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้ เราก็ปรับนะคะ ปรับเอง หรือใครจะใส่สโตรกก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราใส่สโตรก แต่ว่าครูชอบแบบเรียบๆมากกว่า ขออนุญาตไม่ใส่แล้วกันนะคะ กดโอเคนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ สองคำนะคะ ส่วนอื่นเราจะตกแต่งไหมนะคะ เราจะใส่ขอบไหม เราก็ลองใส่สโตรก กด Ctrl J นะคะ มาไว้ตรงนี้อีกหนึ่งอัน ใช้เป็นจุดละกัน เราก็ตกแต่งเพิ่มนะคะ ใส่สโตรก มันเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ นักเรียนก็สามารถวาดรูปภาพที่ นักเรียนชอบนะคะได้ ทีนี้ก็ตกแต่งนะคะ เป็นที่พอใจแล้วนะคะ เราก็ไปที่นะคะ Windows แล้วก็ เลือก Timeline นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ของครูเนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ครูก็จะเปิดให้นักเรียนดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็น Windows แล้วก็ Timeline นะคะ ทีนี้ของใครหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเส้น Timeline แบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆกับ Timeline ของการตัดต่อวิดีโอนะคะ แต่ว่าถ้า เราจะดูให้มันง่าย เพราะว่าตรงนี้นะคะ เราจะต้องเลื่อนนะคะ ซึ่งมันมีของหลายชิ้นนะคะ เราจะทำให้มันง่ายก็คือเราก็จะไปที่ตรงด้าน ซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะมี จุดนะคะ สี่เหลี่ยม 3 จุดอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรากดจุดนะคะ สี่เหลี่ยม 3 จุดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันจะมีรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ 1 รูปนะคะ ซึ่งเป็นรูปรวมวัตถุทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็พร้อมแล้วนะคะที่เราจะสร้างงานของเรานะคะ ทีนี้เราก็ต้องอาศัยจินตนาการนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าเราต้องการให้ภาพไหนแสดงนะคะ เราก็ไม่ต้องปิดตา แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ภาพไหนแสดงนะคะ เราก็ต้องปิดตาที่ layer นะคะ ตัวอย่างเช่นกล่องข้อความนะคะที่ครูยังไม่ต้องการให้แสดงครูก็ปิดตาไปนะคะคำว่าว่าไงนะนะคะครูก็ปิดไปนะคะ เช่นรูป layer 2เนี่ยนะคะ มันจะต้องออกมาในช็อตที่2นะคะครูก็จะปิดใน ช็อต layer 2ไปนะคะ ให้แสดง layer 1เท่านั้นนะคะ อาจจะขยับหรือว่าปรับนะคะ ตามความเหมาะสมก่อนก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำการนะคะ กดเพิ่มนะคะ layer ที่เป็น layer timeline ของเรานะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ เราก็กดเพิ่ม layer นะคะ ก็จะเป็น layer ที่2นะคะ layer ที่2นะคะ รูปนี้จะต้องถูกปิดไปนะคะ เราก็ปิดตานะคะ แล้วก็ไปเปิดรูปที่2แทนนะคะ ปิดนะคะ กล่องคำพูดนี้ แล้วก็เปิดอีกกล่องคำพูดนะคะ ข้อความนะคะที่เราดีไซน์ไว้เราก็ปิด แล้วก็เปิดข้อความที่2นะคะ ของตกแต่งที่เราวาดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้มันขึ้นมาแทน อันนี้จะให้มันหายไปแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ โอเคนะคะ ก็จะเป็นรูปที่1กับรูปที่2นะคะ สลับกันแบบนี้ แล้วเราก็ ปิด อันนี้ไป ปรับตามความเหมาะสมนะคะ ทีนี้เราก็ลองเล่นดูค่ะ โดยการกดตรงนี้นะคะที่เป็นปุ่ม play มันหน่วงเวลาเยอะเกินไปเห็นไหมคะว่าจะเป็น เราก็ตั้งค่าเวลาให้มันน้อยลงเช่น 0.2 second นะคะ มันจะได้เล่นไวขึ้นที่มันเป็นอยู่ที่5 second นะคะ คือจะใช้เวลาหน่วงเวลาหน้ามากเกินไป เห็นไหมคะ มันก็จะขยับแบบนี้ ทีนี้เราอยากจะให้เขาวนลูปเยอะๆเนี่ยนะคะ เราก็ต้องกด layer เพิ่ม แล้วเราก็ทำการปิดตานะคะ แล้วก็ เปิด layer อีกหนึ่ง layer นะคะ ที่เป็นชุดแรกของเรา ถ้าแอบจำไม่ได้แอบไปกดดูได้นะคะ แล้วก็กดอีกหนึ่ง layer นะคะ ที่เป็น layer timeline ของเรานะคะ เป็นอันที่ 4 ซึ่งมันก็จะตรงกับอันที่ 2 นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลองเล่นดู มันก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ปึ๊บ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 นะคะ ขยับแบบนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้เขาเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน จริงๆ ถ้านักเรียนนะคะ มีภาพมากกว่า 2 ภาพนะคะ นักเรียนก็สามารถใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับแต่งนะคะ ทีละช็อตแต่ละช็อตนะคะ ว่าจะให้แสดงอะไรนะคะ หรือว่าจะให้ ไม่แสดงอะไรนะคะ โดยการปิดที่รูปตานะคะ ด้านข้าง ทีนี้นะคะ เราก็ได้งานของเราที่เราโอเคและพึงพอใจและตั้งค่าเวลาหน่วงที่ 0.2 นะคะ แล้วก็ มีการเล่นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญเราทำผิดนะคะ เราก็จะสามารถที่จะลบ layer ตรงนี้ได้นะคะ แต่ในนี้นะคะเราโอเคแล้ว ต่อไปนะคะเราจะทำการ save นะคะ โดยไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Save for Web นะคะ ซึ่งในการ save เนี่ยนะคะ เราก็จะ save เป็นไฟล์ GIF นะคะ ซึ่งเป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวที่เอาไว้ เป็นภาพตกแต่งนะคะ ชิ้นงานของเราบนเว็บไซต์นะคะ ก็ สามารถกด save ได้เลยนะคะ ซึ่งการ save ของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราต้องการให้พื้นหลังโปร่งใสนะคะ เราไปปิดที่ Layer Background ก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดตรงนี้นะคะ เป็น Transparency ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็กด Save นะคะ เลือกเป็นไฟล์ GIF Animation นะคะ ตั้งชื่อ แล้วก็กด Save นะคะ กดโอเค เราก็เซฟไฟล์โครงการด้วยค่ะ เผื่อเราจะกลับมาแก้ไขนะคะ อีกหนึ่งรอบ กด Save ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าเขาทำงานถูกต้องไหมนะคะ เราก็จะมาเปิดไฟล์นะคะ Open with นะคะ Google Chrome แบบนี้นะคะทำงานถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ